ในคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพุธขณะที่นักลงทุนรอการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐในวันพฤหัสบดีซึ่งอาจจะบ่งชี้ถึงกำหนดเวลาที่เป็นไปได้ที่ธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงครับ บรรดานักลงทุนนั้นต่างก็รอการเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะครับหรือว่า พี ซี อี ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดจับตาดูอย่างใกล้ชิด โดยการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงเกินคาดของสหรัฐในช่วงที่ผ่านมาและก็ความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดบางคนนะครับทำให้ตลาดเนี่ยเลื่อนคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดจากเดือนนะครับมิถุนายนขออภัยครับจากเดือนพฤษภาคมไปเป็นเดือนมิถุนายนนะครับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเนี่ยในคืนที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่สองของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือที่เรียกว่า จี ดี พี นะครับ ซึ่ง บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นขยายตัว สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสดังกล่าวแต่ก็กลับเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าตัวเลขประมาณการครั้งที่หนึ่งที่ระดับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกเหนือจากข้อมูล พี ซี อี นั้นนักทุนก็ยังรอดูนะครับตัวเลขจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ด้วย และก็ในคืนที่ผ่านมานะครับหากว่านักทุนจำได้หลังจากเที่ยงคืนเนี่ยก็มีคณะกรรมการเฟดออกมากล่าวกันเยอะเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นนางซูซานคอลลิน ประธานเฟดสาขาบอสตันได้กล่าวว่าเฟดเนี่ยควรใช้เวลาในการประเมินข้อมูลเศรษฐกิจก่อนที่จะทำการเปลี่ยนแปลงนโยบายใดๆเพื่อให้แน่ใจว่าเฟดนั้นจะสามารถรับประกันด้านเสถียรภาพราคาและอัตราการจ้างงานสูงสุดได้ ขณะที่นายจอห์นวิลเลียมประธานเฟดสาขานิวยอร์กก็กล่าวด้วยว่ามีโอกาสที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้โดยจะต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจที่จะมีการเปิดเผยออกมาครับนี่เป็นการคอมเมนต์ของคณะกรรมการเฟดนะครับก็กลางๆนะฮะมีดีบ้างมีไม่ดีบ้างครับนักจุดครับ ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่านะครับมุมมองของเราเมื่อวานนี้ยังคงเหมือนเดิมคือรอย่อบายและราคาน้ำมันดิบนั้นได้ขึ้นทำไฮใหม่ไปที่เรียบร้อยก่อนจะปรับตัวย่อกลับลงมาอยู่ณจุดจุดเดิมถามต่อว่าวันนี้เทรดหน้าไหนดีครับสำหรับราคาน้ำมันดิบคิดว่ายังสามารถเทรดหน้า buy เหมือนเดิมได้นะครับแต่กำลัง buy เนี่ยเวลาเราดูกราฟก็เห็นและกับตาเลยว่ามันเริ่มลดน้อยลงไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแสดงว่าวันนี้ถ้าเราจะ buy แล้วต้องใส่หลอตน้อยหน่อยนะครับคำว่าน้อยเนี่ยกำหนดไม่ได้หรอกว่าจะให้นักลงทุนแต่ละคนเทรดด้วย lot size เท่าไหร่แต่มันคือขนาด lot size ที่น้อยกว่าใจของนักลงทุนครับใจของนักลงทุนรับไหวแค่ไหนปรับลดลงกว่าให้ผมหน่อยนะเพราะว่าสัญญาณการชะลอตัวของราคาน้ำมันดิบมันมันเริ่มมา แต่ขา sell ก็จะถามต่อว่าแล้วแบบนี้มันจะลงไปเป็นหน้า sell เลยไหมคะคำตอบก็คือว่ายังครับยังแค่ขา buy ชะลอตัวไม่ได้หมายความว่าจะกลับไปเป็นหน้า sell นะจ๊ะ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดลบในวันพุธหลังสหรัฐนั้นเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคาดการณ์ในสัปดาห์ที่แล้วขณะที่นักลงทุนนั้นยังจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มประเทศผู้ส่งน้ำมันและก็ชาติพันธมิตรอย่างใกล้ชิด สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้น สี่จุดสอง ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สามจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลเท่านั้นเอง ทั้งนี้นักลงทุนก็จับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอเปก และก็ชาติพันธมิตรหรือว่า โอเปก Plus นะครับหลังมีรายงานว่า โอเปก Plus นั้นกำลังจะพิจารณาขยายการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจไปจนถึงไตรมาสที่สองของปีนี้เพื่อพยุงราคาน้ำมันในตลาดแล้วก็อาจจะขยายการปรับลดกำลังการผลิตไปจนถึงสิ้นปีนี้สิ้นปีนี้เลยทีเดียวครับก่อนหน้านี้นะครับ โอเปก Plus เนี่ยมีมติในเดือนพฤศจิกายนของปีที่ผ่านมาในการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจจำนวน สองจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันในไตรมาสที่หนึ่ง ของปีนี้แหล่งข่าวรายหนึ่งได้เปิดเผยว่า โอเปก Plus นั้นมีแนวโน้มที่จะขยายการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจไปจนถึงไตรมาสที่สองของปีนี้ขณะที่แหล่งข่าวอีกสองรายระบุว่า โอเปก Plus อาจจะขยายการปรับลดกำลังการผลิตไปจนถึงสิ้นปีนี้ครับอย่างไรก็ดีคุณผู้ชมครับ โอเปก Plus นั้นยังไม่ได้มีการหารือกันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการขยายการปรับลดกำลังการผลิตดังกล่าวแต่ก็คาดว่า โอเปก Plus นั้นจะจัดการประชุมในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมครับเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับกับใครก็ตามที่เทรดน้ำมันยังไงต้องเฝ้าระวังหน่อยนะทีนี้มาดูกันที่ราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นก็ปิดลบไปเล็กน้อยนะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ เหรียญก่อนจะมีการ rebound bounce กลับขึ้นมาด้านบนครับหลักๆเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวดอลลาร์เลยครับนักลงทุนครับดอลลาร์กับยิวสิบปีเคลื่อนไหวสวนทางกันแต่สิ่งสำคัญและตัวชี้ชะตาจริงๆจะมาในคืนนี้ซึ่งก็คือตัวเลข พี ซี อี สำหรับแนวโน้ม พี ซี อี เนี่ยผมได้ไปทำการตรวจสอบกับสำนักข่าวแล้วนะครับเพราะว่าสวนทางกัน พี ซี อี แบบรายปีทรงตัวนะคำว่าทรงตัวคือเอ่อมีแนวโน้มที่จะออกมาหนุนให้ทองขึ้นได้เล็กน้อยแต่ถ้าเทียบแบบว่าเป็นรายเดือนเนี่ยมันจะเป็นลบกับทองทั้งคู่เลยครับเอาละแบบนี้เราควรจะมองยังไงดีคุณโดยปกติแล้วเราจะดูตัวเลขรายปีเป็นหลักก่อนมันเป็นตัวใหญ่และครอบคลุมมากกว่าเพราะว่ารายเดือนเนี่ยจะมีความผันผวนเยอะนะครับพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนอาจจะขยับขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเขาก็เลยต้องมองรายปีกันมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับความต่างของตัวเลขว่ามากน้อยเพียงใดเพราะว่าถ้าตัวเลขในรูปแบบของรายเดือนออกมาโอ้โหต่างกันเลยนั่นชุดยับอย่างสิ้นเชิงจากครั้งที่แล้ว ศูนย์จุดสอง ดีดไปประมาณ ศูนย์จุดหก แบบนี้อันนี้ทองก็ขึ้นไม่ไหวนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะนี่คือการสรุปนะครับ ประเด็นข่าวในคืนที่ผ่านมาทั้งหมดครับ ขอบคุณครับ สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ กับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้ แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล็อตแลก บี วาย ดี Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ ไอ บี ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง หมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน สาม อย่างก็คือ หนึ่ง ลูกค้า ไอ บี จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ สอง ลูกค้า ไอ บี นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ ห้า lot size หรือ Commodity สิบ lot size ขึ้นไปนะครับข้อที่ สาม เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า ไอ บี มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ